สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูก็จะมาบอกเรื่องที่ออกข้อสอบปลายภาคกัน ซึ่งเราจะออกข้อสอบด้วยกัน 2 เรื่องนั่นก็คือเรื่องระบบสืบพันธุ์กับเรื่องสารละลายนะคะ ระบบสืบพันธุ์ก็คือครูมีคลิปวิดีโอสอนให้ใน YouTube ด้วยแล้วก็แนบพอยไว้ใน ไลน์แล้วนะคะ ส่วนสารละลายก็เหมือนกันก็จะออกคำนวณ ออกเกี่ยวกับตัวทำลายตัวละลายพวกนี้นะคะ
ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นการสรุปสูตรคำนวณเกี่ยวกับความเข้มข้นของสารละลาย จะออกเป็นข้อเขียนนะคะ2ข้อเลยเกี่ยวกับการคำนวณ สูตรของมันเด็กๆต้องจำได้นะก็คือ 1 คือของร้อยละโดยมวล weight by weight สูตรคืออะไรก็เขียนเลยร้อยละโดยมวลเท่ากับด้านบนยึดเลยก็คือตัวละลาย เป็นมวลของตัวละลายหน่วยเป็นอะไรกรัมหารด้วยมวลของสารละลายหน่วยเป็นกรัมเช่นเดียวกันคูณ 100 ต่อไป 2 คือร้อยละโดยปริมาตร volume by volume นะคะ เหมือนกับด้านบนเลยแค่เปลี่ยนร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับ ปริมาตรก็ต้องเขียนเป็นปริมาตรของตัวละลายหน่วยเป็นกรัมไหมไม่ใช่นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหรือว่า cm ยกกำลัง3หารด้วยปริมาตรของสารละลายหน่วยเป็น cm กำลัง3เช่นเดียวกัน สุดท้ายคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ หรือว่า weight by volume เด็กๆจำเลย สูตรคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับด้านบนจะต้องเป็นมวล ด้านล่างจะต้องเป็นปริมาตรคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายเป็นกรัม หารด้วยปริมาตรของสารละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรคูณ 100 มันจะมีการสลับกันนิดนึง อย่างแรกมวลมวล อย่างร้อยละ2ปริมาตรปริมาตร ตัวอย่างที่3การคำนวณที่3ก็คือมวลปริมาตรนั่นเอง ต่อไปคือหลักการให้ความหมายของความเข้มข้นนะคะ คืออะไร คือถ้าเขาถามว่า สารละลายตัวนี้มีความเข้มข้นจุดร้อยละจุดๆโดยมวลหมายความว่าอย่างไร อย่างแรกเลยคือของร้อยละโดยมวล แทนเป็น ในสารละลาย100ถูกไหมลองแทนเป็นในสารละลาย100ก่อน แต่หน่วยมันต้องเป็นอะไร100กรัม จะมีตัวละลายอยู่จุดๆกรัม ต่อไปร้อยละโดยปริมาตรคือก็เขียนเหมือนกันว่าในสารละลาย100แต่100เท่าไหร่คือ100ลูกบาศก์เซนติเมตร จะมีตัวละลายอยู่จุดๆลูกบาศก์เซนติเมตรเลยอัตโนมัติ 3 ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ก็คือในสารละลาย100เหมือนกันคือ100กรัม ไม่ใช่ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ขอโทษทีค่ะ ในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีตัวละลายอยู่กี่กรัม
ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างคำถามนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย คือเขาบอกว่าสารละลายน้ำเกลือมีความเข้มข้นร้อยละ 25 โดยมวลโดยมวลนะ โดยมวลก็คืออะไร weight by weight ใช่ไหมคะหมายความว่าอะไร weight by weight เด็กๆจำได้ไหมมันคือมวลต่อมวลเลยก็คือความเข้มข้นร้อยละโดยมวลหรือว่ามวลต่อมวลดังนั้น อย่างแรกเลยเด็กๆก็ต้องเขียนว่ามันหมายความว่าอย่างแรกเลยคือในสารละลายน้ำเกลือ 100ไอ้100นี่คือมันแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่หน่วยข้างหลังถ้ามันเป็นคำว่าโดยมวลก็แสดงว่าโดยมวลต่อมวลก็เป็นกรัมจะมีเกลืออยู่เท่าไหร่อันนี้ครูเขียนตัวเลขผิดนะคะขอโทษทีจะมีเกลืออยู่เท่าไหร่คะเขาบอกว่า25โดยมวลก็จะมีเกลืออยู่25กรัมนั่นเองถูกไหมต่อไปข้อที่2สารละลายน้ำส้มสายชูมีความเข้มข้นร้อยละ25เหมือนกันแต่เป็นโดยปริมาตรค่ะโดยปริมาตรก็คือ volume by volume ถูกไหมคะก็คือหน่วยมันจะเป็นอะไรติ๊กตอกจำได้ไหมก็คือหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นเราก็สรุปเลยว่าหมายความว่าในสารละลายน้ำส้มสายชู100ถูกไหม100ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจะมีกรดแอซิติกอยู่25ลูกบาศก์เซนติเมตรใครงงว่ากรดแอซิติกมาจากอะไรเราเขียนว่าในสารละลายทั้งหมดถูกไหม100จะมีตัวละลายอยู่เท่าไหร่เหมือนในน้ำเกลือข้อ1เกลือคือตัวละลายข้อ2ก็เช่นเดียวกันน้ำส้มสายชูก็มีกรดแอซิติกเป็นตัวละลายนะคะต่อไปข้อที่3สารละลายน้ำเชื่อมมีความเข้มข้นร้อยละ25แต่เป็นโดยมวลต่อปริมาตรก็คืออะไรคะ weight by volume เราเขียนเลยว่าหมายความว่าในสารละลายน้ำเชื่อม100เท่าไหร่เด็กนึกภาพว่าในสารละลายน้ำเชื่อมมีน้ำตาลอยู่ถูกไหมก็ในสารละลายน้ำเชื่อมมันเป็นของเหลวเราก็ใช้ลูกบาศก์เซนติเมตรไปเลยในสารละลายน้ำเชื่อม100ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีน้ำตาลอยู่10กรัมค่ะต่อไปอันนี้เรามาเขียนกันใครเขียนได้เขียนก่อนครูเลยนะคะสารละลายแอลกอฮอล์มีความเข้มข้นร้อยละ50โดยปริมาตรหมายความว่าโดยปริมาตรนึกเลยเป็น volume by volume ใช่ไหมเด็กก็เขียนเลยว่าในสารละลายก่อนอย่างแรกเลยเขียนว่าในสารละลายแอลกอฮอล์ในสารละลายแอลกอฮอล์100ถูกไหมโดยปริมาตรหน่วยมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ cm ยกกำลัง3จะมีซึ่งตัวละลายของสารละลายแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองจะมีแอลกอฮอล์เท่าไหร่คะ50อะไรเหมือนกัน cm ยกกำลัง3ต่อไปสารละลายทองเหลืองมีความเข้มข้นร้อยละ50โดยมวลโดยมวลนะโดยมวลหน่วยเป็นอะไรนึกไว้ก่อน
เขียนเลยว่าในสารละลายทองเหลือง100เท่าไหร่โดยมวล100 กรัมจะมี อะไรเป็นตัวละลายในทองเหลือง สังกะสีใช่ไหมมันจะมีทองแดงบวกสังกะสีจะได้ทองเหลืองใช่ไหมคะ โดยที่สังกะสีเป็นตัวละลายโดยจะมีสังกะสีอยู่ที่50 กรัมค่ะ โอเคเด็กๆพอเข้าใจไหม มันก็จะเป็นการเขียนให้ความหมายเลย อย่างแรกเลยเราต้องแทนสารละลายเป็น100ก่อนส่วน หน่วยของ100เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าโจทย์เขาบอกเป็นโดยมวลโดยปริมาตรหรือโดยมวลต่อปริมาตรถูกไหมจากนั้นก็เขียนเป็นตัวละลายอยู่เท่าไหร่โอเคนะคะ ต่อไปเรามาตะลุยโจทย์กันเลย อย่างแรกนะถ้าเขาให้โจทย์มาเด็กๆอ่านโจทย์ก่อนข้อที่1เขาบอกว่าจงหาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมคลอไรด์12 กรัมละลายในสารละลายทั้งหมด400 กรัม เขาถามหาอะไรคะ หาอย่างแรกเลยคือเขาถามหาความเข้มข้นถูกไหม แล้วข้อนี้มันเป็นร้อยละอะไร มันเป็นร้อยละโดยมวลโดยปริมาตรหรือโดยมวลต่อปริมาตร เขาบอกไหมเขายังไม่ได้บอกโอเคขอโทษจงหาความเข้มข้น ของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ซึ่งประกอบไปด้วยโซเดียมคลอไรด์12 กรัมละลายในสารละลาย400 กรัม ครูเขียนเพิ่มให้ ในหน่วย ร้อยละ โดยอะไรคะ โดยมวลนะเพราะว่าอะไรเด็กๆสามารถสังเกตได้อีกที่หนึ่งคือเห็นไหมหน่วยของโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นกรัมหมดเลยแล้วร้อยละตัวไหนที่มันหน่วยเป็นกรัมทั้งหมด คือร้อยละโดยมวลถูกไหมคะเพราะแสดงว่าข้อนี้เราจะต้องใช้สูตรของร้อยละโดยมวล สูตรมันคืออะไร ร้อยละ โดยมวล ถูกไหมเท่ากับ มวลถูกไหมของตัวอะไร จำให้ได้นะมวลของตัวละ มวลของตัวละลายหารด้วย มวลของ สารละลายถูกไหมคะคูณเท่าไหร่ คูณ100อันนี้หน่วยเป็นกรัมหมดนะเป็นกรัมจากนั้นแทนค่าเลยเขาอะโจทย์ต้องการหาใยตัวนี้ ติดไว้เลยต่อไปมวลของตัวละลายเขาบอกมาไหม12 กรัมถูกไหม ส่วนมวลของสารละลายก็บอกมาแล้วคือละลายในสารละลายทั้งหมด400 กรัมได้คำตอบ คูณเท่าไหร่ ทำไมคะ0ตัด0 0ตัด0 12หาร4ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ได้3นั่นเองแต่ว่าหน่วยในข้อนี้คืออะไร เขาถามหาความเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยเราจะเป็นกรัมได้ไหม ไม่ได้เลย ความเขียนว่ามีความเข้มข้น ร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ แล้วก็ตัวเลข แล้วก็โดย มวล จบแล้ว แค่นี้เลย นี่คือคำตอบนะคะ ดังนั้นมีความเข้มข้นร้อยละ 3 โดยมวล ไม่งงเนาะทำโจทย์เยอะแล้วเนาะต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างโจทย์เขาบอกว่าจงหาความเข้มข้นของสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งประกอบด้วยเอทิลแอลกอฮอล์ 25 ลูกบาศก์เซนติเมตรละลายอยู่ในสารละลาย 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรอย่างแรกเลยคือเขาไม่ได้ให้คำว่าโดยร้อยละโดยอะไรมาใช่ไหมสังเกตเลย ให้ลูกบาศก์กับลูกบาศก์มา มันต้องเป็นร้อยละอะไร ร้อยละโดยอะไรคะ โดยปริมาตรถูกไหม แต่ความจริงอ่ะครูจะให้มานะว่าให้หาเป็นร้อยละโดยอะไรเด็กจะได้ เขียนสูตรได้เลย เรามาเขียนเลยคือร้อยละโดย ปริมาตร เท่ากับ ปริมาตรของอะไรคะ ปริมาตรของตัวละลาย หารด้วย ปริมาตรสารละลาย คูณเท่าไหร่ คูณ100จ้า ต่อไปเขาให้หาความเข้มข้นเหมือนกันใช่ไหม ง่ายเลยคือความเข้มข้นคือตัวไหน ตัวนี้เราก็แทนค่าฝั่งนี้ไปเลย เขาบอกปริมาตรของตัวละลายเท่าไหร่เป็น 25 cm ยกกำลัง3ถูกไหม cm ยกกำลัง3คือลูกบาศก์เซนติเมตรนะ สารละลายทั้งหมดคือ400เหมือนกัน คูณเท่าไหร่100ทำไง ตัดเลย0ตัด0 0ตัด0ทีนี้มา25หาร4ได้คำตอบเท่าไหร่ครูลองหารก่อน25หาร4 6 4 20 4ลบ1 4 2 8ลบกันเหลือ2คำตอบคือ 6.25 ค่ะ เขียนดังนั้นด้วย สรุปด้วยทุกข้อ ดังนั้นมีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่ มีความเข้มข้นร้อยละ 6.25 โดย ปริมาตร โอเคไหม ใช่แล้ว ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างโจทย์ก็คือ ละลายน้ำตาลกลูโคส 15 กรัมในน้ำจนได้สารละลาย 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายกลูโคสจะมีความเข้มข้นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเป็นเท่าใด เขาบอกมาแล้วว่าเขาหาความเข้มข้นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร อีกอย่างหนึ่งคือเด็กสังเกตกรัมกับลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม มันจะมีร้อยละเดียวที่หน่วยมันจะไม่เหมือนกันคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ เริ่มเลยเขียนสูตร ร้อยละโดยมวล ต่อปริมาตร โอเค เท่ากับ ด้านบนเป็นอะไร ด้านบนเป็นมวล ด้านล่างเป็นปริมาตร มวลตัวละลาย หารด้วย ปริมาตร สารละลาย มวลแน่นอนหน่วยเป็นกรัมเขียนเพิ่มไป ปริมาตรหน่วยเป็น cm คูณ 100 ทีนี้แหละ เอามาแทนค่าเลย กรัม อะไรที่โจทย์ให้มาเป็นกรัมคือละลายน้ำตาล 15 กรัมเขียนไปเลย จนได้สารละลายเห็นไหมสารละลายเขาเขียนไปแล้วจนได้สารละลายคูณ 100 ตัดอีก 0 0 0 0 15 หาร 2ได้ประมาณ 7.5 นะคะ สรุปเลย ดังนั้น มีความ เข้มข้น ร้อยละด้วยนะ ร้อยละตัวเลขแล้วก็โดยอะไรจุดๆร้อยละ 7.5 โดยมวล ต่อปริมาตร จบแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ครูก็มาสรุปเกี่ยวกับแนวข้อสอบปลายภาคแล้วก็เน้นย้ำจุดที่ต้องคำนวณให้เด็กๆนะ ใครที่อ่านหนังสือขอให้ได้เกรด 4นะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย